โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับซีรีส์ Gundam Iron Blood Orphans MSV กับ Mobile Suit อย่าง Gundam Murmur หรือ Gundam Frame ตัวที่ 54 ไอตัวนี้พี่เคยโพสต์ลงไปแล้วนะครับว่ามันไม่มีประวัติเว้ย เอาจริงมันก็มีแหละ แต่ว่าประวัติของมันเนี่ยก๊อปตัวอื่นมาทั้งดุนเลยครับ เรียกได้ว่ามีก็เหมือนไม่มี โดยตัวของมันเนี่ยจะทำการก๊อปปี้ประวัติของกันดั้มเฟรมก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำไป 2 ตัว นั่นก็คือกามิจินและฮาเกนตี เอามาเป๊ะๆเปลี่ยนชื่อตระกูลจบเลย ไอคนทำ MSV กับทำเกม All f a n g เนี่ย มึงไม่มีหัวคิดกันเลยยังไงวะ หลังจากแอสโมเดียที่ปรากฏตัวก็กลายเป็นกามิจิน กามิจินประวัติยังพอโอเคอยู่ฮาเกนตีมาประวัติเริ่มก๊อปกามิจินมา แล้วหลังจากนั้นไอมูมูโผล่มาเสือกไปก๊อปตัวเดิมมาอีกทีนึง นี่มัน original ของเกม Iron Blood Orphans หรือหุ่นจิมของจักรวาล UC วะเนี่ย จิมบางตัวแม่งยังมีประวัติเยอะกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำแล้วหุ่น original ของเกมอื่นๆกับ MSV เรื่องอื่นๆเนี่ยยังมีประวัติเยอะกว่านี้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นกันดั้มมือถือเหมือนกันก็คือตัวของ UCN8 เนี่ยหุ่น original ประวัติก็เยอะกว่า MSV บางภาคเองอย่างของ Double O หรือว่าของ UC ประวัติหุ่นก็เยอะกว่าตัวนี้เช่นเดียวกัน All Fang MSV กับ All Fang G เรียกได้ว่าไม่ทุ่มทุนเอาซะเลยไอ้แค่เขียนประวัติหุ่นนี่มันยากตรงไหนวะเฮ้ยมึงมาโนนนี่หน่อยมันก็จบแล้ว โอเค เราก็มาเริ่มกันดีกว่ากันดั้มมูมูก็จะเหมือนกับฮาเกนตี้และกามิจินที่จะเป็น Mobile Suit ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยกราฮอนในช่วงสงคราม 300 ปีก่อน โดยถูกใช้งานในหนึ่งผู้ก่อตั้งเซเว่นสตาร์ตระกูลฟาเรส family หรือว่าตระกูลของแมกกิลิสนั่นเอง ผู้นำของตระกูลฟาเรสรุ่นแรกชื่อว่ามาเกอิเป็นคนที่ใช้งานเครื่องนี้ในการต่อสู้เมื่อ 300 ปีก่อนจบมีแค่นี้เอหาประวัติเดียวกัน อย่างน้อยกามิจินก็ยังบอกนะว่าผู้นำในตระกูลตอนนั้นน่ะมีการปลด limiter ในการต่อสู้ด้วย อีนี่ไม่มีการบอกเฮียอะไร บอกแค่ว่าผู้นำตระกูลเป็นคนใช้งานหุ่นตัวนี้จบข่าวสั้นซะไม่มี ส่วนกันดั้มฮาเกนตี้ก็ยังมีบอกนะว่าหุ่นตัวนี้ในปัจจุบันก็ยังคงอยู่ ซึ่งถูกเก็บไว้ที่โรงเก็บ Mobile Suit ของฐานใหญ่กราฮอน แล้วมูมูเหรอไม่บอกเฮียเลยเลย ประวัติสั้นที่สุดในบรรดาทุกตัวเสือกก๊อปตัวก่อนหน้านี้มาอีกด้วยนะ โอเค ก็ผ่านตัวประวัติหุ่นไปเลยแล้วกัน มาต่อกันที่อาวุธของ Mobile Suit ครับ ตัวของ Mobile Suit นั้นจะมีอาวุธอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน อันแรกเลยก็คือ Surgical Knife เป็นดาบ 2 ใบมีดที่สามารถแยกส่วนออกมาให้กลายเป็นมีดสั้น 2 เล่มได้มันคือ Twin Blade ดีๆนี่เอง ในตอนที่ไม่ใช้งานจะถูกเก็บไว้ที่ด้านหลังเอวของ Mobile Suit ต่อไปอาวุธที่ 2 Surgical Feather เป็นอาวุธบินแบบมีสาย มีจำนวนทั้งหมด 6 อันด้วยการติดตั้งไว้ที่ด้านหลังของตัว Mobile Suit ซึ่งมันจะต้องใช้งานระบบอารยาในการควบคุม ก็จะเหมือนกับตัวของบาบาทอสลูปัสเล็กที่เป็นอาวุธหางติดสายก็ใช้ระบบอารยาในการควบคุมเช่นเดียวกัน ซึ่งระบบอารยาในการควบคุมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ช่วง 300 ปีก่อนมันก็ใช้กันทุกคนอยู่แล้ว รู้สึกเหมือนเราเคยพูดไว้ด้วยว่ากันดั้มเฟรมแต่ละตัวมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน มีความเป็นไปได้ว่าไอตัวนี้เอกลักษณ์ของมันก็คือการใช้งานไวไกด์หรือว่าอาวุธบินมีสายนั่นเอง ถ้าเรานับแค่กันดั้มเฟรมเดิมๆที่ไม่มีการปรับแต่งอะไรมาเลยเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวจริงๆที่ใช้งานไวไกด์ส่วนฮาเกนตีตัวก่อนหน้านี้ก็จะมีอาวุธมีสายเหมือนกันนั่นคือพัดของเจ้าตัว แต่ว่าพัดนั่นมันเป็นแค่พัดติดสายนะครับ เอาไว้ดึงกลับมาเหมือนกับพวกโยโย่ไม่ใช่อาวุธบินที่ควบคุมจากระบบอารยา จึงทำให้มูมูนั้นเป็นตัวเดียวในตอนนี้ นั่นน่าจะเป็นจุดเด่นของมันจริงๆ เรื่องการใช้งานอาวุธบิน อาวุธและประวัติของหุ่นก็จะไปอยู่เพียงแค่นี้ อย่างที่บอกเลยว่ามันสั้นจริง ๆ แต่เดี๋ยวเราจะขอคาดการณ์มโนอะไรนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับตัวของมูมู หุ่นตัวนี้เนี่ยมันเป็นหุ่นของตระกูลแมกกิลิสใช่ไหม ซึ่งตัวของแมกกิลิสเนี่ยไม่ได้มีการนำหุ่นตัวนี้มาใช้งานแต่กลับนำบาเอลไปใช้งานแทน จึงมีการคาดการณ์ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่อยู่แล้วหรือเปล่าในปัจจุบัน แต่บอกเลยว่าอยู่ครับ อยู่แน่ๆ 100%แต่แค่แมกกิลิสไม่เอามาใช้ เพราะว่าตัวของแมกกิลิสเนี่ยมองว่าตัวของกันดั้มบาเอลอ่ะมันคือสัญลักษณ์ของการาฮอนเว้ย เอาเครื่องนี้ไปใช้งานน่าจะดีกว่าเอาตัวของมูมูไปใช้ น่าจะเป็นแค่การคาดเดา แล้วทำไมถึงเดาว่าไอ้ตัวนี้มันยังอยู่ เนื่องจากว่ามีโรงเก็บ Mobile Suit ครับ โดยหุ่นตัวนี้เนี่ยมันน่าจะอยู่ในโรงเก็บศูนย์ใหญ่การาฮอนเหมือนกันกับตัวของฮาเกนตี ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีฉากในแอนิเมชันนะครับที่ตัวของแมกกิลิสไปเอาบาเอล แล้วในฉากนั้นน่ะมันจะมีโรงเก็บ Mobile Suit อยู่ที่ด้านข้าง แล้วเป็นโลโก้ของตระกูลแมกกิลิสเอง หรือว่าตระกูลฟาเรส หุ่นน่าจะอยู่ในนั้นครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีหุ่นตัวนี้อยู่ในปัจจุบันแม่งไม่ทำโรงเก็บไว้หรอก แล้วในฉากนั้นเนี่ยเรายังเห็นโรงเก็บ Mobile Suit ของตระกูลอื่นอีกด้วยนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าอ้างอิงจากตัวของฮาเกนตีและกามิจินเนี่ยตัวของกันดั้มเฟรมของ 7 ตระกูลน่าจะยังอยู่ครบไม่มีเครื่องไหนเสียหายเลย แล้วก็ถูกเก็บไว้ที่ศูนย์ใหญ่ของกาลาฮอนบนโลกหรือว่าฐานวินกอฟ ในตอนนี้กันดั้มของตระกูลเซเว่นสตาร์ก็มีการปรากฏตัวมาจำนวนทั้งหมด 4 เครื่องแล้ว เหลืออีกเพียงแค่ 3 เครื่องเท่านั้นก็ต้องรอในเกมต่อไป แล้วดูสภาพแล้วเกมแม่งคงไม่ใส่ประวัติอะไรอีกแง่แซะเลยมึงขี้เกียจกันหรือยังไงกัน ไม่ทุ่มทุนโคตรๆจะหวังอีก 3 ตัวที่เหลือได้เปล่าวะเนี่ย โอเค ก่อนจะปิดคลิปนะครับ เราจะพูดถึงกันดั้มเฟรมที่มีการหลุดออกมาอีก 1 ตัวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในตระกูลเซเว่นสตาร์หรือว่าตัวที่ 5 นั่นเอง โดยจะเป็นตัวนี้ครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวนี้มันจะมีโลโก้สีเหลืองอยู่ตรงหน้าอกของ Mobile Suit ซึ่งโลโก้นั้นมันคือโลโก้ของตระกูลอิชูหรือว่าโลโก้ของตระกูลคาต้าอิชูนั่นเอง แล้วเดี๋ยวกูจะรอดูว่าถ้าไอตัวนี้มา มึงจะเอาประวัติเดียวกันกับไอตัวก่อนหน้านี้ก๊อปกันมา แล้วเปลี่ยนแค่ชื่อตระกูลเหมือนเดิมหรือเปล่า anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。